ดึงข้อขึ้นครั้งแรกในวัย 50 ปีนะครับท่าต่อไปที่เราจะเรียนรู้จากท่าพูอัพคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็คือท่า Chinup ครับดึงข้อแบบหงายมือนะครับ ก็คือให้เราทำท่าก็คือหงายมือนะครับ ก็คือจากเราคว่ำมือพูอัพนะครับ มันจะมีความง่ายกว่าท่าแรกนะครับพูอัพนะครับ Chinup นะครับ นี่ก็คือข้อดีของการเข้ากลุ่มปิดนะครับ ก็คือคุณจะต้องขึ้นสุดสุดของคุณแค่ไหนไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียสครับ แต่จังหวะลงแขนคุณจะต้องสุดครับนี่ครับแล้วก็ดึงขึ้นไปครับแขนจะต้องสุดครับ ถ้าดึงแบบลักษณะที่ว่าแขนลงครึ่งเดียวแบบนั้นคือไม่ผ่านนะครับสำหรับแนวทางของผมครับก็เราจะมีเทคนิควิธีการของโค้ชครับของ guideline แต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ก็มีสำหรับผมก็ให้ฝึกด้วยยางยืดนะครับ แบบเลียนแบบสถานการณ์ท่านั้นจริง ๆ นะครับ แล้วก็ฝึกดึงท่า Australian Chin-up ครับดึงบาร์ต่ำนะครับก็เทคนิคพวกนี้มันจะไปอยู่ในกลุ่มปิดนะครับ ซึ่งใครจะเข้ากลุ่มปิดนะครับ เดี๋ยวก็เปิดแน่นอนกลางเดือนหน้าครับ รอติดตามนะครับนี่ครับอายุ 50 ปี ก็สามารถดึงข้อขึ้นนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า ถ้าคุณเข้าใจนะครับ ผมอยากให้คุณ get ให้คุณเคลียร์ว่าพื้นฐานพื้นฐานพื้นฐาน พื้นฐานไม่ผ่าน แต่อยากหุ่นดีรูปร่างดี คุณกำลังขายฝันให้ตัวเองนะครับคำว่าพื้นฐานออกกำลังกายนะครับ เหมือนกันหมดทั้งโลกนะครับ เพียงแต่ก็คือท่าทางก็คือแต่ละสายไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาขยายความนะครับ ก็รอดูนะครับ